พี่ษรติดตอบคำถามพี่สมทรงไว้นะคะ ถามว่าหนูสงสัยว่าเมื่อไรหนูจะหมดวิบากกรรมหนี้ทุกระบบย้อนไปนะคะ ตั้งแต่พี่ษรเริ่มทำคลิปแรกเลยนะคะ คลิปแรกของพี่ษรก็คือเป็นหนี้นะคะ สามารถแก้ไขปัญหาความทุกข์จากการเป็นหนี้ได้นะคะ ด้วยการสวดจักรพรรดิใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่พี่ษรได้พบนะคะ จากการสวดจักรพรรดิแล้วพี่ษรรู้สึกว่าความทุกข์แล้วก็ปัญหาทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับหนี้สินความทุกข์ใจเราเนี่ยค่ะ มันหายไปมันค่อยๆคลี่คลายไปนะคะเพื่อนๆหลายคนที่ติดตามพี่ษรมานานก็จะทราบนะคะว่า สามารถเปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะคะ พี่ษรได้แนะนำเพื่อนๆไว้นะคะ ว่าให้ตั้งสัจจะอธิษฐานนะคะ ขอปลดหนี้นะคะ จากหลวงปู่นะคะ ให้หลวงปู่ช่วยเป็นกำลังจิตกำลังใจชี้ช่องทาง เปิดช่องทางนะคะ ให้พบช่องทางนะคะ ในการดำเนินชีวิตในการปลดหนี้เราเนี่ยค่ะ ด้วยการขอนะคะ สวดมนต์ สวดคาถามหาจักรพรรดิทุกวันนะคะ ก็เริ่มจากเล็กๆน้อยๆระยะเวลาสั้นๆก่อนนะคะ อาจจะ 1 เดือน 2 เดือน 1 ปีไป 2 ปีนะคะ ก็ค่อยๆปรับขึ้นไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจในวิธีการตั้งสัจจะอธิษฐานแล้วนะคะ ในระหว่างทางเพื่อนๆก็จะพบ กับความคล่องตัวนะคะ หลวงปู่จะช่วยเราในทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินการงานการเงินเนี่ยแหละค่ะ โดยเฉพาะการเงินถ้าเราชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ จะมีสิ่งที่มาดลจิตดลใจเราให้เราพบช่องทางหรือว่ามีเงินเข้ามาโดยที่ งงๆเลยนะคะ ที่พี่ษรทำคลิปบอกไว้นะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงนะคะ เราสวดมนต์ทุกวันนี่แหละค่ะ สิ่งที่เราตั้งสัจจะกับหลวงปู่ไว้เราทำสม่ำเสมอทุกวันแล้ว บทคาถาพระมหาจักรพรรดิซึ่งมีพลังงานมากมายนะคะ ที่หลวงตาท่านอธิษฐานจิตไว้เนี่ยค่ะ เป็นกระแสเดียวกันเชื่อมถึงกันหมดเนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจในเรื่องพลังงานนะคะ แล้วก็ตั้งใจสวดโดยที่ ตัดความสงสัยหรือความกังวลหรือ สิ่งที่จะมาบั่นทอนความรู้สึกเราอย่างเช่นปัญหาหนี้สินทุกข์ใจตรงนั้นนะคะ ให้ตัดไปแล้วก็มาตั้งใจสวดมนต์นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ จุดนี้แหละที่จะทำให้เราอะค่ะ พบกับช่องทางแล้วก็มีเงินเข้ามาช่วยให้เรานะคะ มีสติปัญญาเนี่ยค่ะ สิ่งนี้จะนำไปสู่การที่เราประสบความสำเร็จนะคะ ในการปลดหนี้นะคะ ซึ่งมันจะไม่หายไปเลย ซึ่งพี่ษรบอกแล้วว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลานะคะ ก็เพื่อนๆสามารถไปติดตามคลิปพี่ษรได้นะคะ มีบอกวิธีการไว้หมดแล้ว ไม่ใช่เฉพาะเรื่องหนี้สินนะคะ ทุกเรื่องในชีวิตของเรานะคะ อย่างที่พี่สมทรงถามมาว่าหนูจะหมดวิบากกรรมหนี้ทุกระบบเมื่อไรอะไรประมาณนี้นะคะพี่ษรก็เลยจะบอกว่า พี่สมทรงต้องเลิกกังวลนะคะ กับ การคิดถึงว่าจะหมดหนี้เมื่อไรนี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่มันจะบั่นทอนความตั้งใจเราในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ให้ลืมความกังวลตรงนั้นไปแล้วโฟกัสกับการสวดมนต์ในปัจจุบันให้มากๆนะคะ ถ้าเรามุ่งถึงผลมากไปนะคะ ปัจจุบันเราก็จะลืมโฟกัสไปนะคะ แรกๆที่เราเริ่มสวดนะคะ เราอาจจะกังวลในความทุกข์นะคะ ก็ทำให้เราไม่มีสมาธิใช่ไหมคะ แต่ให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งใจแล้วก็อดทนนะคะทำให้สม่ำเสมอทุกวันนะคะ ในช่วงที่เราเริ่มทำสม่ำเสมอนั่นแหละค่ะ ความทุกข์ความกังวลมันจะค่อยๆคลี่คลายจางหายไปเอง มันจะเป็นอัตโนมัติจริงๆนะคะ แล้วจะค่อยๆลืมในความทุกข์ไป แล้วเราจะมีสติสมาธิ มีช่องทางที่เข้ามานะคะ เพื่อนๆจะเริ่มสัมผัสได้กับสิ่งที่หลวงปู่หรือภพภูมิเทพพรหมเทวดานะคะ ที่มาช่วยเรานะคะ เพราะเราสวดมนต์ให้ท่านทุกวัน เราแผ่บุญทุกวันนี่แหละค่ะ จุดนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยเราในการหาทางออกนะคะ มีทางออกเข้ามา มีเงินเข้ามา ประคับประคองนะคะ หลวงปู่ประคับประคองเราไปเพื่อให้เรามีความตั้งใจทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่แหละคือสเต็ปของการที่จะคลี่คลายปัญหาทุกอย่างนะคะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่หลวงตาสอนเราแล้วก็เน้นย้ำตลอดเลยนะคะ ว่าเรานึกถึงสิ่งใดสิ่งนั้นก็มาถูกไหมคะ ถ้าเรานึกถึงหนี้สินหนี้สินก็มาถูกไหมคะ เรานึกถึงปัญหาปัญหาก็มานะคะ และเราจะทำได้ก็คือเราจะต้องสวดมนต์ไปเรื่อยๆจนเราลืมนี่แหละค่ะ ความทุกข์ความไม่ดีทุกอย่างเนี่ยค่ะ ที่หลวงตาบอกว่าสวดไปสวดไปนะคะ ไม่ได้หายไปหรอกกรรมทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันไม่หายไปหรอกแต่เราลืมมันได้ คือการไม่คิดถึงมันนะคะ มันก็จะไม่มา เพราะฉะนั้นสิ่งที่หลวงตาสอนให้เราสวดมนต์บันทึกบุญทุกวันนึกถึงหลวงปู่อยู่กับหลวงปู่ทุกวันก็คือให้ลืมเนี่ยแหละค่ะ ให้บันทึกบุญเข้าไปแทนสิ่งที่ไม่ดีนะคะ อารมณ์เสียอารมณ์ไม่ดีนะคะ หลักการแค่นี้นะคะ ง่ายๆลองทำดูนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นพี่สมทรงพี่สอนจะแนะนำให้ลืมเรื่องหนี้สินไปนะคะ แล้วก็เราโฟกัสกับปัจจุบันก็คือการสวดมนต์นะคะ เดี๋ยวจะมีสิ่งที่มาทำให้พี่สมทรงนะคะ คลี่คลายจากปัญหาหนี้สินไปได้นะคะเราจะมีสติพี่ษรจะยกตัวอย่างตัวเองนี่แหละค่ะว่าในจุดที่พี่ษรมีหนี้เยอะมากแล้วมันชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วมันติดลบเนี่ยค่ะ พอเงินไม่พอเมื่อก่อนเรายังไม่มีสติยังไม่สามารถคิดแก้ปัญหาเองได้นะคะพอถึงเวลาเราก็จะไปกู้เงินถูกไหมคะของพี่ษรเป็นหนี้ในระบบนะคะ ก็กู้เงินมันก็กู้ง่ายเนาะแต่ถ้าเป็นหนี้นอกระบบอย่างเงี้ยมันก็อันตรายนะคะ พี่ษรก็ ไม่ทราบว่าจะต้องแก้ยังไง ถ้าเกิดเราจะตัดวงจรได้ไหมก็คือการไม่กู้เพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนของพี่ษรนี่อธิษฐานแล้วตั้งจิตไว้เลยนะคะ ว่ายังไงก็ไม่กู้นะคะ คือเราเริ่มมีสติขึ้นมาแล้วว่า การที่เรายังวนลูปอยู่ในการเป็นหนี้ก็คือเราไปกู้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหยุดกู้นะคะ หยุดกู้แล้วทำอย่างไรถึงจะมีเงินใช้ พี่ษร ใช้วิธีหักดิบนะคะ ว่าถึงเงินไม่พอหรือเงินหมดไม่มีจะกิน พี่ษรก็จะอดตายประมาณนี้นะคะแต่ว่าเชื่อไหมว่าหลวงปู่ก็ไม่ทิ้งเราเลย ไม่ให้เราอดตายหรอกค่ะ คนเราไม่อดตายหรอกค่ะ แล้วก็มันก็มีกำลังจิตกำลังใจขึ้นมานะคะ เงินอยู่ดีๆก็มาอย่างที่บอกว่าแม่ก็ขายที่ได้นะคะ มีเงินจากญาติจากน้องจากคนที่ยืมไปอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆจากไม่เคยคิดจะใช้หนี้เราเขาก็เอามาใช้เป็นเงินเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละจุดแรกที่พี่ษรเริ่มรู้สึกมหัศจรรย์กับสิ่งที่เราได้ตั้งสัจจะแล้วหลวงปู่ช่วยเรานี่นะคะ เป็นแรงศรัทธาจริง ๆ ที่เกิดขึ้นนะคะ ขอให้มีความเชื่อและศรัทธานะคะ พี่ษรมุ่งมั่นจริง ๆ ว่าไม่กู้จนบัดนี้มาผ่านมา นานมากแล้วนะคะ พี่ษรสามารถออกจากระบบของการกู้ได้นะคะ แล้วเงินเราก็เหลือที่จะใช้นะคะ ได้อย่างสบายๆ โดยที่เรามีสติในการใช้เงินนะคะไม่ฟุ่มเฟือยเหมือนเดิมนะคะ รู้พิจารณาได้ว่าสิ่งใดควร สิ่งใดจำเป็น สิ่งใดไม่จำเป็นนะคะ แม้แต่เรื่องการกินนะคะ ที่เราเคยกินฟุ่มเฟือย เคยไปกินร้านอาหารหรืออะไรแบบเนี้ย เราก็ หมดความอยากตรงนั้นไปนะคะ เราก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงประมาณนี้ ทุกอย่างมันก็ง่าย ชีวิตก็อยู่กับความเรียบง่ายนะคะ เนี่ยมันเป็นช่องทางที่เราพบจากการสวดมนต์แล้วเรามีสติสมาธิขึ้นมานะคะ สิ่งที่หลวงปู่ประคับประคองเรา สิ่งที่หลวงปู่สอนเรา สิ่งที่เราเชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยนะคะ จะเป็นจุดที่ทำให้เราพ้นจาก ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ อันนี้พี่ษรตอบหลายเรื่องรวมกันเลย ไม่เฉพาะหนี้สินนะคะ เพื่อนๆลองใช้วิธีของพี่ษรดูนะคะ ลองฝึกนะคะ ต้องฝึกฝึกฝน ไม่ใช่ว่าเราขอวันนี้แล้วพรุ่งนี้เราจะได้นะคะ เราขอแล้วเราทำแล้ว เรา ทำได้เต็มที่เท่าไหร่ทำได้มากเท่าไหร่ทำได้ดีที่สุดหรือยังนะคะ ตรงนี้จะเป็นคำตอบนะคะ